กับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่38นะครับมาฟังโค้งสุดท้ายเพิ่น ว่าปู่เพิ่นสิเหลือจากตัวฟันจากตัว เพราะฉะนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับเด้อ ตามพงพะรวยครับว่าปู่เล่าสิ เหลือ จากตัวครับ
8 มา8เลย
ค่ะปู
ค่ะ ปูคะนมัสการนะคะเด้อ
83 82 83
ค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
ครับป
เนี่ยใช่
ู
ปู
ใช่ใช่
ค่ะตามโค้งสุดท้ายได้ปะเนี่ยปู
ผมสุดท้าย
สุดท้ายแล้วมันบ่
ค่ะโค้งสุดท้าย
เอามันเดี๋ยววันที่14แล้วนี่เนาะ
ค่ะย้ำโค้งสุดท้ายแล้วปู
25 เอามันเน้นๆเอามันเน้นๆแล้วปุ้ยมันดังเปรี้ยงปังในวัดเฮา
อัน เนาะ <laughs>
เป็นก็27
อืม
27 28
บนนั่นปู
นี่บนนี่
บน
ว่าหากันนี่เด็กที่8 27ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย 927 927ตัวเดียวเลย
28 47 เอา เดี๋ยวปูเดี๋ยวจดจะเข้าก่อน เดี๋ยวให้สำเนียงจดนะปู
ตัวเดียวแข่น
เลขาสิจดบ่ทัน
อันนี้เด่นนี่
บน 927นะคะปู
ลักร้อยเก้านี่มาใส่ตัวเดียว
แล้วก็ 27
ได้คู่เดียวเนี่ย927
927เลยเนาะปูเนาะ
ตัวร่องกันเนี่ย 28เท่านั้น
28
อืม
47เด้อปู
47 เด้อปู
47เด่นบ่นี่ปู
บ่
บ่
เด่น
เด่น
เขียนเลย
นี่สองคู่เดียวนี่
เขียนเลยเขียนนะคะ
27 28ลักร้อยเก้าตัวเดียว
ค่ะ
แล้วค่ะ
อืมเป็น 927
คือเขาเน้นที่27 28เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ ลืมกันนี่ มันหลายสูตร
ค่ะ เอาคัดสูตรเน้นๆเลยปู
นี่คู่ นั่นแหละมันได้คู่เดียวเป็น927เดียวไม่ใช่นะ7 1มาหันนี่เด็กลางมา7ทั้งบนทั้งล่างยังว่า7กับ8ทั้งบน
เด็กเพิ่นก็เขาดีนี่เนาะ
ค่ะ
ทั้งล่างเลยหมด
อืม
ยังว่าโอ้ยได้ชื่อทั้งบนทั้งล่างบันสนุก
อืม
จนแก่เก้า ว่าไง0 7กับ0มา0 0ก็มา0 0 3จน9กับ2นี่ก็0 3มา0จนไป นี่มา7กับ8คือเก่า
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
เรียกที่7กับ8เนี่ยหมด
ถ้าวิ่งนี่คือวิ่งติดเกตกับแปดเนาะปูเนาะ
นั่นแหละติดซุ่มนี่ก็บ่มีซุ่มนี่ก็บ่ถืออีก
ถ้าซุ่มถ้าบ่มีซุ่มนี่คือว่า
เนี่ยบ่มีอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยว
บ่ต้องลงทุนเนาะปู
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
นี่ 7กับ8นั่น 1กับ0กับ1
ค่ะ ค่ะ
0กับ3เห็นบ่ บ่ติด7กับ8ก็บ่ถืออีกเลย
แต่บ่ติดตัวนี้คือว่าให้ว่าบ่ถือ
อืม
ได้รวดนะมัน
เลยเนาะปูเนาะ
ค่ะ
มาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
สามารถเทิงบนเทิงบน
นี่แหละสูตรตัวมันติดดีนี่ซุ่มนี่ผู้ให้
ค่ะ สูตรเจ็ดตัวบ่
บ้าน นี้มาที่มา3ตัวเลยบาทอยู่นี่
ค่ะ
โอ้อยู่นี่มาสามตัวเลยเนาะปูเนาะ
มาเข้าหลักหลอด 9
สูตรหลอกนั่น
2 7
927
โอ้มันเป็นเลขบนเลขล่างก่อน
เรียกบนเนี่ย
เลขบนค่ะเลขบนชุดบน
โอ้บน
เอาเฮ็ดได้หกตัวเพิ่นว่าหัน
อืม
มาเอาแต่สามตัวเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่เพิ่นบ่มีหกบาทนี่
อืม
เลขซื้อแต่18ซื่อ
อืมเมื่อหันปูได้
เนี่ยก่อน
ๆนี่
<laughs> เมื่อละตี
<laughs> สาม มันมาลัง สามขึ้น38ตัวเดียว
ค่ะ
ได้คู่เดียวเท่านี้งวดนี้
อืม
ล่างนะบ่ปู
ล่าง38ตัวเดียวเน้นๆเลย
อืมเน้นๆเลยอืม
38ตัวเดียวนี่
ค่ะ
อืม
38เม็ดเดียว
ได้เท่านั้นเลยบ่ได้ไปหลายตัวหรอก
อืม
ตัวนี้ก็มา8 8 2
ค่ะ
นี่เท่านั้นเลย สองตัวเดียวนี่
ค่ะ
อืม
ว่างกับ8นี่
ค่ะ
6 6 7
อืม
อืม
5 0 5นี่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเดียวสอง ตัวมาบน
อืม
ค่ะ
มาสองตัวเดียวบนเด้อ
อืม
นี่6กับ8นี่มาตัวนึงอีก
ค่ะ
อืม
ว่างกับ6กับ8มา8นี่
อืม
อืม
เหลือ5กับ7
ค่ะ
6 7 5กับ7
อืม
0 5อันนี้ก็5กับ7
อืม
9 7
อืม
สองตัว
ค่ะ
6กับ8
ค่ะ
8ตัวเดียว
เป็ดตัวเดียวมันใจแปดตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ยไม่ใช่ 8ตัวเดียวเลยบน
อืม
อืมปูมั่นใจ8
อืม
8 8ตัวร่องกับ7เท่านั้น 9 2 7 9 2 8ไม่ใช่
อืม อืม
อืม
นี่ตัวนี้นี่
อืม
มาตัวนี้ นี่ มาอยู่ เนี่ยสองตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สองตัวเดียว8มาหันเห็นบ่หัน
อืม
ค่ะ
นี่ก็6เห็นบ่
อืม
5
อืม
ตัวเดียวสอง
ค่ะ
หลังมีเท่านั้นเลย
อืม
28 27เท่านั้นแหละปูเนาะ
นี่มีสองตัวนี้ก็ได้ นี่มียังนี่
อืม
7 กับ8อีกแล้วตัวนี้นี่
อืม
ค่ะ
มา คือติด7กับ8ถือเลขเลย
อืม
อืม
ถ้าบ่ว่าสิเป็นบนหรือล่างถ้าบ่ติดกับแปดนี่บ่ต้องลงทุนกับยางเนาะปูเนาะ
ยังก็สั่ง บ่ถือ นี่เนี่ยนี่แล้วเนี่ย
อืม
7กับ 8อีกแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ล่างเนี่ยมา7 กับ8
ค่ะ
3ตัวเดียวนี่
ค่ะ
ค่ะ
นั่น ไปใส่นี่แล้วล่ะ
อื
อืม
ม
37 38
37 38ก็ได้เนาะปู
นั่นแหละ
อืมผู้สิมักเล่นเนาะ37 38 ได้
นั่นแหละนี่เท่านั้น
อ๋อห้อย
อืม
นี่สูตร10มาหันนี่
ค่ะ
อืม
บันมันพันมาเป็นนี่มา7พันเป็น7 9กับ7 2
อืม
ตัวเดียวกับ7
อืม
ค่ะ
ตัวเดียวนี่คือ7เข้ากัน
ค่ะ
อืม
7ว่าหันกันนี่
อืม
เขามันเขาหนึ่งเขา
หนึ่ง
ตัวนี้ก็หนึ่งตัวนี้ก็หนึ่ง
อืม
หากวนตัวนี้ก็ศูนย์ตัวนี้ก็ศูนย์
ค่ะ
อืม
นี่ก็ศูนย์
อืม
ศูนย์คือกัน
อืม
9 7 9 7 2มา7อีหลีน่ะเรียกลาง
ค่ะเลขล่างยังไงก็มาเก็ตมันบ่ปู
มา7 นี่มันก็เขา7นี่ก็7 เมื่อเบิดแล้วชุ่มเนี่ย <laughs> ไม่เท่านั้นแหละ
อืม ล่างนี่จังไดก็ติดเจ็ด
นี่แหละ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 นี่บน
ค่ะ
มาหันก็มา 1
อืม 8
นี่ก็มา6นั่นแหละ
อันนี้สูตรเจ็ดโตมาสามโตมีเจ็ดกับแปดแล้วตัวใดอีกตัวหนึ่งปูเก่าบ่
เก้าแล้วเก้าหลักร้อยมันเอาเก้าหลักร้อยลงมันเก้าหลักร้อยมัน
เก้า เก้าหลักร้อย อืม
นั่นแหละไม่ใช่นั่นแหละ
เจ็ดตัวมาสองตัว
8นี่แหละ
อืม
อืม
27 28นี่เด็กไปป้าปวดไป
ให้ว่าถ้าผู้มักเมยมักแลนนี่เจ็ดกับแปดนี่บ่เสียเงินเนาะปูเนาะ
โอ้ บ่เสียเงินเลย
ส่วนตัวปูนี่มักแปดหยังปู
มัก27 28เท่านี้แหละ
อ๋อ
หลักร้อยเก้าหลักร้อยเก้าว่าหัน6
อืม อืม
ปูบ่เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งซุ่มเฮ็ด6ตัวเนี่ย7 6ตัวนี่ถือคักๆดีว่าหัน
อืม
แต่เฮ็ดเล่นๆเนี่ยว่าถือคักบ่เนี่ย
อืม
3ตัวเลยมั้ง
อืม
ปิดเบิ่ง7ตัวมันว่ามี6ว่าหันก็สิบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
โอ้ เสียดายแฮง
อืม งวดนี้ละปูงวดนี้ละจับใส่เป๊ะๆรถปู
ครับ นั่นแหละ มันมาเก่า
อ่า
หลักร้อยมัน หลักแสนมัน
อืม
สองครั้งเก่า
อืม
หลักหมื่นก็สองครั้ง
อืม
มาบวกหลักสิบลังหนึ่งครั้งบวก6คงที่ได้เก้า
ค่ะ
ห้าก้อนได้6
อืม
ที่หาเทียแหละบ่ผิดจักเทีย
ค่ะ
หลักร้อยมัน
หลักร้อยงวดนี้คือเก่าเลยหลักร้อยแม่นบ่
หลักร้อยเก้างวดนี่
อืม
อืม
ไปซื้อหลักร้อยเก้าถือรถ
ค่ะ
อืม
ถือมาตลอดเลย
ค่ะ
เฮ็ดเบิ่งแล้ว
อืม
927 928
927
เลขวิ่งน้ำหลกเลขวิ่งวิ่ง
เฮ็ดได้6 ตัวแล้ว
แปดกับเจ็ด
ค่ะ
อืม
เอาแต่3ตัว927
อืม
งวดนี้ห้าก้อนนั่น618
618งวดนี้
6 ตัวพอดี
ค่ะ
ผู้เฮ็ด
อืมจะอ่อนเนาะปูเนาะ
โอ้ยเสียดายแฮงแล้วผมมา
อืม
เอาให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ซุ่มนั่น ว่ามันหาบ่ได้หรอก <laughs> มาเบิ่งใน7ตัวเพิ่นบ่มี6วันโอ้มีแต่18นี่ถือ
อืม
ตัวนี้ก็มา8มา เนี่ยตัวนี้สงสัยนี่ตัวนี้3เนี่ยตัวที่มาแห้ง
อืม
3นี่แหละตัวเล็ก เนี่ยมีเท่านั้นแหละ ล่างตัวเดียวได้83
อืม
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
ค่ะแปดแปดสามคือ38ปู
83 83เนี่ยตัวเดียวเลย
แปด แปดสามมันบ่แม่น38
อืม
บ่
อ๋อ
กลับบอกก็ได้ปะ
ก็บอกก็ได้เอาแต่ว่าปูเน้นที่83เนาะ
เนี่ยให้ 83ตัวเดียวล่าง
สามเม็ดเดียว
อืม
อืม
ตัวเน้นนะ
3ตัวนี่ก็927จะได้6ตัวพอดีแห้งเอาแต่ตัวนี้927
927
927 928เท่านั้น
อืม
ได้คู่เดียวมาแล้ว
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็สิ สรุปตัวเลขแนวทางของปูเนาะค่ะ
นะมีเท่านี้แล้ว
ค่ะ บน ปูเน้นที่927 27 28 47แต่ว่าปูเน้นที่27กับ28เลข3ตัวก็คือ927เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เลขสูตร7ตัวมา3ตัวก็สิเป็นมี3มี4มี6มี7มี8มี9มี2ค่ะพี่น้อง
น่ะมันบ่ผิดหรอกผู้ใดมักจะไปกบเอา
ค่ะ อืมค่ะ
ผู้ให้หลักร้อยเก้าอยู่นี่เด้อ
ค่ะ
หลักร้อยเก้า
ค่ะ
7กับ8เท่านั้นนอกจากหาใช่หรอ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดมากกว่า
ค่ะ วันนี้เลขล่างก็สิมี38 83แต่ว่าปูเน้นที่83ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
มีเท่านั้น ตัวเดียวเท่าเดียวเลย 8 3
ตัวเดียวโดดๆเด้อค่ะพี่น้องล่างปูมั่นใจคักค่ะแต่หลักร้อยนี่คือ9ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็สิเป็น
เท่านั้น
8กับ7ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าวิ่ง8วิ่ง7จังได้ก็บ่เสียเงินปูว่ะ
บ่เสียบ่เสียนะ
บ่เสีย เนาะปู กับปูเฮาก็เป็นเลขที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องก็หวยบ่แม่น83สิมาท่วงคืนแล้วบ่ปู ปูสายา
83ตัวเดียวเลย
ค่ะครบรอบเนาะ83 ตัวเดียว
ครบรอบแล้ว 83แบบมาแล้ว
ค่ะ
ตัวเดียวเน้นๆเลย
ค่ะ
ปูจัดแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
ปูจัดไป
ลอตเตอรี่ได้จักใบแล้วปู
ได้แล้วได้เอา383เนี่ย
โอ
โอ
ตัวเดียวโหลดเน้นๆ
้ค่ะ
้
เลยตัวเดียวผู้เอาไรแล้ว
ห่วย โอ้สิได้ไปจัดน้ำปูกันนะสัน
ค่ะเอาไรแล้วนะปูโอ้สาธุค่ะสาธุ
83ตัวเดียวเน้นๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะปูครับวันนี้ทั้งช่องก็สิขอบคุณปูหลายๆค่
ค่ะขอบ
จะ
ะ
คุณ
โชค
สาธุ
ค่ะ
ดีไปเจริญ
สาธุค่ะให้โชค
ปู
เจริญเจริญเจริญ
ให้มัน
สาธุสาธุให้ลูกหลานส่งหมานใส่ปีใหม่ไทยเด้อปูเด้อ
ธุสาธุปูสาธุ
ถึงแล้ว
สาธุค่ะปู
ค่ะถึงแล้วนะปูว่าสาธุ
ให้ลูกหลานหมานใส่ปีใหม่เด้อปูเอ้ยแม่นบ่ปู
ผู้มั่นใจแห้งเลย ผู้มั่นใจคู่เดียวเลย83ตัวเดียวล่ะ
ค่ะสา
ค่ะ
น้องคือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ ปู่38เรามั่นใจเลขล่างเม็ดเดียวครับ83เม็ดเดียวครับส่วนเลขบนนะครับ927แล้วก็928ครับ เลขวิ่งมี8กับ7ครับ มาบนมาล่างมาสั่นเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับพงพะรวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามทางช่องพงพะรวยครับ ขอบคุณบุญขอบคุณหลายๆที่มีติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับ พยายามเบิ่งคลิปให้จบๆนะครับเด้อความฝันความเว้าของปู่ของแต่ละจันแต่ละสำนัก เพิ่นก็สิเน้นในคลิป เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันครับกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้า มาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ